ในคลิปนี้ผมได้คัด emote ที่ดีที่สุดไว้ 20 emote ด้วยกันครับ emote ใน map The Strongest Battlegrounds ต้องบอกเลยว่ามีเยอะมากๆ และวันนี้ผมได้คัด emote ที่ผมชอบและเท่สุดๆเอาไว้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า emote ที่ผมคัดไว้จะดีและเท่ขนาดไหน วันนี้ผมได้คัด emote ที่ดีที่สุดนะครับไว้ 20 emote ด้วยกันนะครับผมรวมถึง emote คิวด้วยนะ จริงๆแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยผมว่าจะทำคลิปรวม emote ทั้งหมดเลยนะครับเพราะวันนี้ผมยืมรหัสของน้องเดลต้ามา ซึ่งน้องเดลต้าตอนนี้เขาเก็บ emote ได้ครบทุก emote แล้วนะครับก็สังเกตได้ว่าเราเปิดหน้า emote มามันไม่มีขึ้นให้ <laughs> ซื้ออะไรแล้วนะโคตรโหดคือเก็บให้ครบได้ยังไงวะเนี่ยแล้วมีโคตรเยอะนะผู้ชม ผมมาลองดูแล้วผมไม่น่าจะสามารถทำได้ภายในครึ่งชั่วโมงนะ <laughs> emote มันเยอะจัดเยอะมากๆเลยครับเยอะจริงๆผมก็เลยทำเป็นคัด 20 emote แล้วกันนะครับสำหรับผมที่ผมชอบที่สุดเลยแล้วกันเพราะส่วนใหญ่ emote ล่างๆนะครับมันจะเป็นเหมือนประมาณว่าเนี่ยอย่างอิปโป <laughs> คือถ้าเรียกเป็น emote ระดับก็อยู่ในระดับC B อะไรอย่างนี้นะครับแต่ที่ผมคัดมาวันนี้คือ The Best เลยนะครับสุดยอดของ emote ที่ ดีที่สุดสำหรับผมเลยนะครับส่วน emote ล่างๆนี่คือ emote ธรรมดาธรรมดาแล้วกันอย่างร้องไห้อะไรอย่างนี้ มีร้องไห้ร้องไห้ <laughs> คือเป็น emote ที่เอาไว้ใช้ขำๆนะครับแต่วันนี้นะครับ emote ที่ผมจะมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับผมที่ผมคัดเอาไว้นะอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนอื่นอาจจะชอบ emote อื่นมากกว่าแต่อันนี้สำหรับผมเลยนะครับ20 emote นี้มาดูกันสิว่ามี emote อะไรบ้างสำหรับ emote ที่1นะครับชื่อว่านี่เลยอ่านว่าอะไร Cash Out เหรอนี่เลยโห emote นี้ผมว่ามันเป็น emote ใหม่ที่ใครๆก็ชอบครับอันนี้ขึ้นมาเป็นอันดับแรกเลยนะครับนี่เลย โคตรเท่ อย่างเท่ emote เนี้ยมันคือ emote ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น emote ของยูจินะครับตอนยูจิมันโกรธมั้งนะครับก็เลยขึ้นเป็นหน้าตาเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือเท่มากนะอันนี้ผมให้เป็น อันแรกเลยแล้วกัน โคตรเท่อะ อย่างเท่นะผู้ชมเป็นภาพขาวดำด้วยครับแต่มีออร่าขึ้นมาตลอดเวลา เท่มากเท่มาก อันนี้ผมนับว่าเป็น emote ที่1นะครับที่ผมให้ แรกๆเลยละกันต่อไปเป็น emote ที่2นะครับชื่อว่าเดี๋ยวผมค้นหาก่อน Night นี่ครับ Night Chill นะครับอันนี้เดี๋ยวลองดูว่าเป็นอะไรนี่ <laughs> อันนี้คือ emote ที่2ที่ผมชอบนะครับมามันก็เป็น emote ใหม่เหมือนกันอันนี้เราสามารถรับได้ตอนกลางคืนของ map The Strongest Battlegrounds นะครับ ตอนมันเป็นสีรุ้ง เราก็จะได้ emote นี้มาฟรีๆเลยนี่ โคตรดีโคตรสวยถือว่า เป็นอะไรที่ดีมากครับและมันเป็น emote ฟรีด้วยนะเราสามารถไปรับเองได้เลยแต่แค่รอจังหวะและเวลาเท่านั้นเอง แล้วก็ปล่อยออร่ามา โคตรเท่ อันนี้คืออีก emote นะครับ emote ที่ 2 ที่ผมชอบที่สุดนั่นเอง และ emote ที่ 3 นะครับ ชื่อว่าBlade of Jet ป่ะวะมันอ่านว่านี่นี่นี่อันนี้นี่ อันนี้ก็ถือว่าเท่เหมือนกันและผมเห็นคนเล่นบ่อยมากๆนะครับ เห็นคนเอาออกมาบ่อยมากนี่เลยควงดาบควงดาบเฮ้ยโคตรเท่ ผมไม่แน่ใจว่ามันมาจากเรื่องอะไรนะครับ มาจาก ไอ้นี่มาว่ากังฟูแพนด้ามาเลย <laughs> ไอ้กังฟูแพนด้าที่เป็นตัวร้าย ไม่น่าใช่หรอกมั้งผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครรู้ก็ฝากบอกด้วย แต่ต้องบอกว่าก็เท่จริง ๆ เห็นคนหลายคนเอามาออกคลิปนะครับ มันเท่มากจริงๆสำหรับท่านี้ เดินควงเขาเรียกว่าควงมีดนะครับผม ต่อไปเป็น emote ที่ 4 ครับ ชื่อว่า Blink นั่นเองครับ นี่เลย อันนี้นั่นเองครับ อันนี้คือปึ๊บนี่ <laughs> โคตรเท่ เราสามารถหยุดเวลาได้นั่นเองครับนี่แล้วก็มาต่อยศัตรูอะไรอย่างงี้ท่านี้รู้สึกว่าน่าจะมาจากเรื่องไซเบอร์พังนะครับ ที่พระเอกมันสามารถที่จะแบบหยุดเวลาเหมือนแบบมันเคลื่อนที่ได้เร็วอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันเลยสามารถที่จะแบบนี่ทำแบบนี้ได้นั่นเองครับ โคตรเท่ เหมือนแบบว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว <laughs> จนทุกอย่างเหมือนหยุด slow ไปนั่นเอง อันนี้คือท่าที่ 4 และ emote ต่อไปครับ ชื่อว่านี่เลยครับ Energy Barrage นั่นเอง อันนี้จะเป็นท่า emote Q แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก emote หนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะเดี๋ยวมาลองใช้ดูครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ นี่เลยมันคือท่านี้ นี่จิ้ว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  <laughs> โคตรเท่ emote นี้นับว่าอีกเป็น emote หนึ่งที่เท่มากเลยนะ อันนี้คือผมยังไม่เคยเห็นเลย แล้วผมมาเห็นปุ๊บก็คือแบบชอบเลยท่านี้ นี่จิ้ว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  <laughs> น่าจะเป็นพลังจากเรื่องดราก้อนบอลหรือเปล่าตรงนี้ เพราะฟังจากเสียงแล้วแบบว่า เหมือนจะใช่ยังไงก็ไม่รู้นะสำหรับ emote ต่อไปครับ ชื่อว่า Sure Hit นะครับอันนี้เป็นท่าของโกโจที่ผมเคยเล่นไปนั่นเองครับท่านี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่าที่เท่โคตรนะครับนี่เลย <laughs> โกโจไปอยู่ด้านหลังและกระชากหัว เป็นท่าที่โกโจใช้กับโจโกะนั่นเองครับเจ้าหัวภูเขาไฟนะฮะที่อยู่ในอาณาเขตแล้วก็จับดึงหัวออกมานั่นเอง ต่อไป emote ที่ 7 ครับสำหรับ emote นี้จะเป็นดูโอนะครับต้องทำ2คนแต่เราสามารถใช้กับ dummy ได้นะครับ มันชื่อว่าบิซาดูโออ่ะท่านี้แต่ต้องลองใช้กับ dummy ดูครับ แต่ dummy ต้องลงไปนอนก่อนนะ <laughs> ซึ่งสามารถใช้ด้วยกันได้ มา นี่ ดูนะ <laughs> โคตรเท่ ก็คือท่าของโจทาโร่นั่นเองครับโจโจ้โจโจ้โคตรเท่เลยอ่ะ มาเราใช้อีกทีหนึ่ง นี่ อีกคนนึงก็คือสแตนครับ ตัวเราก็เป็นโจทาโร่นั่นเองครับ อย่างเท่ ท่านี้ผมชอบมาก ผมบอกเลยเพราะว่าผมชอบการ์ตูนเรื่องโจโจ้อยู่แล้วครับ และยิ่งเห็นท่านี้นี่แม่งแบบ โคตรเท่เลย เป็นท่า pose นะฮะ นี่เลยโจโจ้ pose <laughs> เท่ว่ะชอบและท่าต่อไปครับชื่อว่า อากะนะครับผมนี่เลยเป็นเหมือนเป็นอันนี้นับว่าเป็นท่าธรรมดานะแต่ผมชอบนะอันนี้นะครับ นี่เลยมันเป็นอากาศก็คือสีแดงเป็นพลังไสยเวทสีแดงนั่นเองครับและ emote ที่9 emote ถัดไปครับคือมันจะคล้ายๆกันเลยนะครับนั่นก็คือเอานะครับผมเป็น สีครามหรือว่าสีฟ้านั่นแหละนะครับนี่เลยเหมือนเป็นพลังไสยเวทนั่นแหละนะครับเท่นะอันนี้แต่สีเนี้ยเหมาะกับเป็นพลังไสยเวทสุดแล้วท่าต่อไปครับชื่อว่า Fly High นั่นเองครับนี่เลยท่านี้เป็นท่าเขาเรียกว่า emote Q นั่นเองครับต้องให้ศัตรูลงไปนอนก่อนแล้วก็ใช้ฮะมานี่นี่นี่ต่อยย้ำแล้วไปเลย <laughs> ไปสู่สวรรค์ ท่านี้โคตรเท่อันนี้รู้สึกว่าน้องเดลต้าก็เพิ่งจะได้มานะแล้วก็เอามาเล่นเลยโคตรเท่นะท่านี้โคตรชอบนี่นี่นี่เปิดทางสู่สวรรค์แล้วไปสวรรค์ซะ <laughs> ถือว่ายังโชคดีนะที่ให้ไปสวรรค์ไม่ใช่นรกนะ ท่านี้เป็น emote ที่โคตรเท่อีกท่าหนึ่งเลยนะครับที่เป็น emote Q นะท่าต่อไปก็ยังเป็น emote Q ครับที่ผมชื่นชอบนะครับท่านี้มันเป็นท่าเหมือนต่อยกับกำแพงนะครับต่อยติดกำแพงปะเดี๋ยวลองดู นี่มาลองดูครับมานี่เลย เสกกำแพงขึ้นมาเพื่อต่อยอัดใส่กำแพง ท่านี้ผมก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งท่าที่ผมชอบเหมือนกันนะครับดูมีอะไรดีต่อไปเป็นท่า emote pose นะครับเป็นชื่อว่าแก๊งนั่นเองครับสำหรับท่านี้ก็ชอบเหมือนกันนะครับมันเหมือนจะเป็นท่าใหม่เหมือนกันนะนี่มันคือท่านี้ฮะ นี่อ้าวมันโหลดช้าโหลดช้า <laughs> คือเราสามารถเรียกเพื่อนๆนะครับมาทำท่า pose ได้นั่นเองแต่ผมไม่แน่ใจเป็นท่า pose ของอะไรมันคุ้นมากเลยเป็นพวกแบบมาสค์ไรเดอร์อะไรอย่างงี้หรอไม่รู้เหมือนกันอะ ชม pose ก็เท่มันก็จะสุ่มไปเรื่อยนะครับสำหรับเพื่อนที่จะมา pose อยู่ข้างหลังเรานั่นเองอ๋อมีเวลาด้วยเหรอเนี่ยโอเคกดอีกทีหนึ่งนะ อ๋อ มานี่เลยมีตัวผมเอ้ยนี่ไงอันนี้ผมเนี่ยที่เป็น bot ผมแต่งเป็น bot อยู่ <laughs> อาจจะเป็นผมก็ได้นะไอตัวข้างหลังเนี่ยเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่รหัสผมนะครับอันนี้รหัสน้องเดลต้าแต่งเป็นไซตามะรหัสผมแต่งเป็น bot อยู่ตอนนี้น่าจะใช่นะโอเคนี่เป็นอีกหนึ่งท่าที่เท่มากท่าต่อไปครับชื่อว่า Final Stand ครับท่านี้ก็ต้องบอกว่าเป็นท่าใหม่ที่ผมชอบมากๆเลยเป็นแบบ emote ที่เป็นออร่านั่นเองครับมาลองดูกัน เปลี่ยนร่าง เยอะ เท่จัด เป็น emote ที่เราสามารถเรียกออร่าได้เลยครับอันนี้ก็ถือว่าเท่มากนะ ถึงอาจจะไม่มีอะไรแต่ก็เปลี่ยนไปที่ตรงที่มันมีออร่าเท่ๆแบบนี้ให้เราได้เล่นนั่นเองครับเท่มากเท่มากไอ emote นี้ผมก็มีนะรหัสผม เท่จัดและ emote ต่อไปที่ตามมาก็เหมือนกันครับเพราะว่ามันมีท่าใหม่2ท่าด้วยกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นของ ม็อบไซโคลอยอะไรครับ นี่ เท่เหมือนกันท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นมุ้งวิงวิ่งวับหน่อยนะครับมันก็จะเท่แตกต่างกันนั่นเองอันนี้เป็นม็อบไซโคลอยไออันเมื่อกี้น่าจะเป็นจากเรื่องดราก้อนบอลเลยครับน่าจะของโกคูมั้งตอนนี้เราอยู่ emote ที่ 15 กันแล้วนะครับใกล้จะครบ 20 แล้วที่ติดอันดับนะครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นท่าของจุนนะครับน่าจะใช่นะนี่ เป็นท่าจุนนั่นเองแต่อันนี้จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเข้ามาที่เป็นควันที่มือนั่นเองท่านผู้ชมลองสังเกตเวลาต่อยก็น่าจะมีอะไรปะ นี่ไงพอเวลาต่อยก็จะมีแบบควันกระจายขึ้นมานั่นเองครับตรงนี้จะมีความพิเศษที่ตรงนี้นั่นเองและ emote อันต่อไปครับผมก็นับว่าเป็นอันหนึ่งที่ชอบมากเลยนะครับนั่นก็คือ Ban Hammer นั่นเองครับท่านี้เป็นท่า emote Q เหมือนกันนะแต่ว่ามีความพิเศษตรงไหนเดี๋ยวต้องมาดูฮะเดี๋ยวเราลองโจมตีให้บอทล่วงไปก่อนนะครับแล้วเราใช้ท่านี้ Ban Hammer เอาค้อนมาทุบเลย แล้วไม่ใช่การทุบธรรมดาท่านผู้ชมลองดูที่ข้อความนะฮะ Wastegate Dummy ถูกแบนออกจากเกมไปแล้ว <laughs> แต่จะมีวงเล็บไม่ใช่วงเล็บสิต้องมีตัวหนังสือตัวเล็กๆนะครับเขียนว่า just kidding นั่นเองล้อเล่นนั่นเองนะครับก็คือมันเป็นค้อนที่ทุบแล้วมันขึ้นว่าแบนแต่จริงๆไม่ได้ถูกแบนอะไรนะครับถือว่าเท่มากนะอันนี้ โคตรมีแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะฮะนี่เลยออกจากเกมไปซะนี่มันก็จะขึ้นข้อความมาอีกนะครับ Wastegate Dummy has been banned from the game แต่มีตัวหนังสือเล็กๆว่า just kidding เนี่ยแหละครับผมล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้แบนจริงๆหรอกและ emote ที่ 17 ครับนี่เลยอ่านว่าอะไร hard style เหรอไหนลงมันเป็นท่าอะไรเนี่ยอ๋อเป็นท่านี่ผมก็ลืมกันเลยเนี่ยคัดมาก็ลืมเอง <laughs> มันเป็นท่า emote Q เหมือนกันครับมา สำหรับ emote Q ท่านี้คืออะไรอ๋อเป็นท่านี้ คากาชินี่ เท่เท่ท่านี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งท่าที่เท่มากผมชอบและท่าต่อไปครับก็ยังเป็น emote Q เหมือนกันนะครับชื่อนี้เลยเดี๋ยวลองดูว่าเป็นท่าอะไรแต่ต้องบอกว่าเท่แน่นอนท่านี้ มันคือท่านี้ฮะ ตัว เท่จัดนี่แล้วก็ปิดท้ายด้วยการหักคอเลย คือเป็นท่าตบหน้าเลยครับก่อนที่จะจบด้วยการหักคอนั่นเอง เท่นะท่านี้ผมก็ว่ามันเท่ดีนะครับโอ้รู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  โอ้รู มันเท่อะไรขนาดนี้มันจะเบียวอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเบียวโจโจ้นะใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วครับท่าต่อไปนะครับ Internal Cell อ่านถูกป่าวะเนี่ยอ๋อเป็น emote Q เหมือนกันเนี่ยไหนลองดูกันดิว่าเป็นยังไงครับนี่ แล้วก็มา อ๋อ <laughs> ท่านี้มันต้องอยู่ในรายการของผมอยู่แล้วเท่มากครับท่านี้เป็นนับว่าเป็นท่าใหม่ตั้งแต่เกม The Strongest Battlegrounds อัปเดตมาเลยครับ เป็นท่าโกคุมงเคียวนั่นเองครับ กักขังโกโจ เอามากักขังอยู่ในเกมนี้นั่นเอง เท่จัด อ่ะต่อไปท่าสุดท้ายเลยครับ ท่าสุดท้ายก็เป็นท่าธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ แต่ผมชอบเพราะว่ามันคล้ายๆกับไอ้ท่าลากดาบดี มันคือท่าลากเคียว ท่าลากเคียว เท่นะ เท่เหมือนกันท่านผู้ชม นี่มีการแบบว่าเอาเคียวมาชนกันด้วยนะ คล้ายๆกันท่านผู้ชม คล้ายๆกับไอ้ ท่า Blade อะไรได้เลย แต่ว่าอันนั้นมันจะดูเท่กว่า เพราะว่าที่ตาเนี่ยมันมีไฟด้วยนะครับ เนี่ยไอ้ Blade of Jet อะไรเนี่ยนะครับมันคือท่านี้ เห็นไหมท่านผู้ชม เท่กว่า เท่กว่า อ่ะและนี่ก็คือ 20 emote ที่ผมคัดมาแล้วนะครับ ว่าอันไหนคือเท่ที่สุดแล้วสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นอาจจะมี emote ที่ชอบมากกว่านี้นั่นเอง โอเค ยังวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม